น้องเอด้าค่ะ โอ้โห ไหนดูบรรยากาศสิคะ โอ้โห โอ้โห โดนแกว่ง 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 เอด้าโดนแกว่ง เป็นสารส้มเลย โดนแกว่งเป็นสารส้มเลย <laughs> วันนี้ใส่เสื้อผ้าถ่ายวิดีโอนะคะ วันนี้มีภาพเคลื่อนไหวนะคะ โอ้โห น้องเอด้า อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเราอะจากชายฝั่ง
ชนหมาม้าชนหมาม้า ชนหมาม้า
โอ้โห พี่ภาวินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำน้องเดี๋ยวทำน้องเดี๋ยวน้องน้องกระเด็นใส่หน้าน้อง
เดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวน้องตกน้ำเดี๋ยวน้องตกน้ำ ภาวินเดี๋ยวน้องตกน้ำ
เอด้าขา เอด้าขาโอ้โหหน้าใสหน้าใสน้ำใสจริงๆเลย น้ำทะเลสาบนะคะวันนี้อุณหภูมิยี่สิบสี่แต่ตรงต้นๆนี่น่าจะเยอะกว่านั้น เพราะรู้สึกไม่ค่อยหนาว
ใช่ไหมใช่ไหม
ไหนหันมาดูเอกดูลูกนะ อาหันมาดูพี่ภาวินหน่อยเออขอออกกล้องหน่อยขอออกกล้องหน่อย โอ้โหสีสันสดใส โอ้โอ้โอ้ไล่น้องไล่น้องไล่น้องอ้าย หวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียว ภาวินอย่าทำคลื่นสิลูกอย่าทำคลื่น เดี๋ยวน้องตก หวาดเสียวจริงๆเลยตัวเนี้ย
มันยืนแล้วมันจะหงายเลยมันมันมัน
พี่ภาวินใจเย็นใจเย็นอ้าวทำไมป๊าป๊าใส่ไม่ผูกคอให้เลย โอเคดูดูน้อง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 
อ่ะสิแม่เองสิแม่เอง
ซิมาเองซิมาเองของ
นี่ยายช่วยเดี๋ยวเสื้อมันหลุดเดี๋ยวเสื้อมันหลุดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายช่วยก่อนยายเสื้อเสื้อมันหลุดเออเออเออ
แค่นี้นะคะน้องเอด้า
ภาวินภาวินใจเย็นๆภาวินใจเย็นๆ
เก่งมากเลยเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งแล้วบ๊ายบาย สนามเด็กเล่น ริมชายหาดครับผมมาเลยครับ ลงมาเลยครับผม วิว โอ้ยเจ็บเปล่า เจ็บเปล่า เจ็บ โหเจ็บโอเคลื่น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 โอเคโอเค บึ้มบึ้มโอ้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  บึ้มบึ้ม บึ้ม บึ้ม